สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องรายการ
เป็นว่าตาต่อตาฟันต่อฟัน วันนี้เราก็จะมาดีเบตรถนะคะ
ค่ะ
ใน segment ที่
จับต้องได้
โอเค ของพี่เป็นเครื่องพันห้าของน้องภูเป็น
หนึ่งจุดหก
หนึ่งจุดหก นะคะ โอเค ของพี่เป็นรถซีดาน
ของน้ำเป็นแฮชแบ็ก
อ่า คราวนี้แหละมันค่อยจะแบบฟาดฟันกันมันหน่อยเนาะก็คือเอาเรียกว่าเราไม่มาทับถมแบรนด์
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราก็มาพูดข้อดีเนาะเผื่อแบบว่าคนที่มองหารถ
ถูกต้อง อยากจะมา ถูกต้องค่ะ
segment นี้อยู่
ใช
แต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าอยากได้เป็นซีดานหรือแฮชแบ็กดีเนาะเราสองคนก็จะมาแนะนำนะคะเออ
่ ใช่ ของน้ำนะคะเป็น Mazda สาม นะคะ Spirit Sport Hatchback นะคะ ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ของน้ำราคาขายเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะพี่อุ๋ยค่ะ
ของพี่อุ๋ยนะคะ ก็เป็นรถซีดานนะคะ Honda City หนึ่งจุดห้า SV รุ่นท็อปนะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆของพี่เติม อี ยี่สิบ ได้นะ ของน้องภูเติมได้หรือเปล่า
ของน้ำพุนะคะ ได้เหมือนกัน
อ่า โอเค ก็เรียกว่ารถปี สองพันสิบสอง ของเรารองรับ อียี่สิบแล้ว
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะคะ ราคาของพี่อุ๋ยนะคะ Honda City อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถที่นำเสนอในวันนี้จะบอกว่าได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยของเราทั้งสองคน
ใช่ค่ะ
นะคะ ดอกเบี้ยถูกมากๆเลย สี่ ปีเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า
ถูกต้องค่ะ
เนาะ แล้วก็ทั้งสองแบรนด์
ผ่อนได้ยาวสูงสุดได้แปดสิบสี่งวดเลยนะคะ
แปดสิบสี่งวดแล้วก็สามารถกู้ได้เต็มฟรีดาวน์
ใช่ค่ะอยากจะให้เห็นนะคะว่ารถซีดานของพี่อุ๋ยค่ะ
นะคะ
Honda City ตัวเนี้ยมีอะไรดีมากกว่าให้พี่ก่อนเลยค่ะ
อันนี้อันนี้พูดตามตรงเลยนะ ต้องบอกงี้ค่ะ รถคันแรกของพี่อุ๋ยนะคะ ก็เป็นรถ Honda City ปี สองพันสิบสอง รุ่นนี้เหมือนกัน
อ๋อ
ที่ตัดสินใจเลือกรถซีดานโฉมนี้เลยนะ ที่ซื้อตอนนั้น เอ่อ เพราะว่าไม่ชอบรถแฮชแบ็ก
จ้ะ
โดยส่วนตัวต้องบอกแบบนี้เพราะว่าเป็นคนสัมภาระเยอะมากแล้วเราเอาสัมภาระเยอะมาก
สัมภาระสัมภาระ
คือเราอะรองเท้ารองเท้าเราคือขนมาทั้งตู้เลยเสื้อผ้าเสื้อผ้าเราขนมาเลย
จ้ะ
คราวนี้เราก็รู้แล้วว่าพอของรกใช่ป่ะ
โอ้โห
ถ้าเป็นแฮชแบ็กมันมันอาจจะบางคนสะดวกสบายอาจจะรู้สึกเออเหมาะกับพับเบาะหยิบของแต่เราไม่ชอบ
มองเห็น เออ เธอเธออุ๋ย ฉันฉันติดรถไปด้วยหน่อยสิ
เออ ใช่เราก็แบบกลัวกลิ่นอันไม่พึงประสังเอ้ยประสงค์เข้ามาในรถ
อ๋อ
เราก็รู้สึกว่าการมีที่กั้นเออฝาท้ายปิดเป็นแบบ
เป็นสัดส่วน
สัดส่วนรู้สึกดีกว่า
อื
ก็เลยตัดสินใจเลือก
ม
Honda City แล้วก็วันนี้ที่มาดีเบตเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเคยใช้เราก็เลยตอบแนะนำได้อย่างชัดเจนว่าเฮ้ยมันประหยัดด้วยเออแล้วก็คือถ้าคนน่ะมีจุดประสงค์เดียวกันคือแบบว่าไม่ต้องการให้กลิ่นมันเข้ามาเนาะบางทีเราซื้อกับข้าวซื้ออะไรเงี้ยเอออันเนี้ยเราว่ามันมันมันโอเคใช่
จ้ะ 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 สัมภาระอะไรต่างๆ เป็นสัดส่วน ก็ถ้าเป็นของน้ำพุนะคะ น้ำพุเองก็ใช้ Mazda น้ำพุคิดว่า
เออ
Mazda นะคะ ค่อนข้างที่จะได้รถปี ส องพันสิบสอง ก็คือปีใหม่ แต่ราคาย่อมเยาและ
เออ
การที่เรามีรถอเนกประสงค์ไว้ใช้งานรถแฮชแบ็กห้าประตู ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเวลาบางทีน้ำพุขนของเยอะชอบชอบสายขนค่ะครับก็เลย
เออ เออเออ
แนะนำเป็น Mazda สาม คันนี้นะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นตัว
อืม
Spirit Sport ปี สองพันสิบสอง คันนี้เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตู พับเบาะหลังได้เรียบ ขนของเข้าไปเหอะ ขนได้ได้หมดจ้า
เออขนไป เออ คราวนี้เรามาพูด option โดยรวม ก็ถือว่า option ที่ติดมากับรถใน Honda City ปี
จ้ะ
สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ รุ่น เอส วี เนี่ย ก็ถือว่าเรียกว่าครบ อาจจะแบบไม่ทันสมัยเท่ารถปัจจุบัน แต่เราถือว่าในสมัยนั้นเนาะ มันก็โอเคละ
จ้ะ
มี Airbag เอ บี เอส นะคะ
จ้ะ
อ่า แล้วก็จะไม่เหมือนรถรุ่นอื่นเลย ในรถปี สองพันสิบสอง คือ Honda City โฉมเนี้ย ไม่มีช่อง ซี ดี ใครอยากฟัง ซี ดี ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้ว
ให้โหลดเข้า ยู เอส บีเนาะ ก็เสียบเปิด
อ๋อใช่ใช่
แต่สมัยนั้นอะคือ ซี ดี บางคนก็แบบพอแผ่นแผ่นสะดุดไง แผ่นสะดุด
อ่ะ
เออ
ก็แผ่นมันเป็นรอย
โหลดเข้า ยู เอส บี เราว่ามันก็สะดวกดี พี่จำได้พี่โหลดเยอะมากเราก็เออเปิดเพลงรันไปเรื่อยๆ
จ้ะ อืม
เนาะ
อืม
พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะคะเป็น
เป็นเหรอคะ
ดี เอส วี ที่สำคัญคันนี้เป็นเบาะผ้า ต้องบอกแบบนี้ว่าบางคนอาจจะชอบแบบเบาะหนังทำความสะอาดง่าย
จ้ะ
แต่สำหรับคุณพี่อะนะคะ คุณพี่เอ่อเบาะผ้าก็รู้สึกว่าเออมันก็ถอดซักได้ ถ้าไม่ชอบถ้าใช้ใช้ไปเบื่อใช่ปะมันก็มีเดี๋ยวนี้แบบลายน่ารักน่ารักอะครอบคลุมปิดไปเออเราว่ามันก็โอเคดีสะดวกดี
อืม อืม
แต่ถ้าสำหรับคนที่ชอบมีเด็กเนาะเออมีเด็กหรือว่าแบบชอบกินอาหารบนรถอะก็ก็ต้องพิจารณานิดนึง แต่ว่าข้อดีของผ้าอย่างหนึ่งเลยนะที่ชอบมากๆเลยเวลาจอดตากแดดไงขึ้นมาแล้วไม่ร้อนตูดเออคือแบบว่ามันนั่งได้เลยมันโอเคอบอุ่นอะ
จ้ะ อืม อืม
นั่นแหละของน้องอะเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหต้องบอกเลยค่ะคันนี้นะมา option เต็มๆเลยค่ะ
เออ
multifunction ที่พวงมาลัยแอร์แบ็กเอ
ไอ้เอาเหมือนกัน
บี เอส โอ
ก็เหมือนกันอะอ่ะ
้ เครื่องเสียงนะคะรองรับ ซี ดี
เอ
อ่าเผื่อแบบอยากได้ใส่แบบ
อซีมีซีดีมีซีดีอาจจะแผ่นสะดุดฟังไม่ได้นะ
ซื้อแผ่นใหม่มีตังค์
เออไม่ถึงเวลานั้นอยู่บนเขาซื้อไม่ได้ไงเออเห็นไหม
ใช่เผื่อบางทีไม่มีสัญญงสัญญาณใส่ไม่ได้ของน้ำใส่แผ่นซีดีไปเลยค่ะและคันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นรถที่ตัวเบาะเป็นเบาะหนัง
เออ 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 เออ
ดูแลง่ายอ่าต้องบอก
เออ
body ต้องต้องคุยด้วย body พี่อุ๋ย
เออเออ
มาด้าสามนะว่าเป็นรถที่แบบแทบจะกึ่ง เอส ยู วี แล้วนะเพราะว่าขนาดใหญ่ค่ะใครที่แบบชอบแบบ
โอ้โห ใช่ อืม
ครอบครัวคนตัวอวบๆแบบน้ำพุนี่นะแบบขึ้นไปมาด้าสามนี่ต้องชอบมากแน่นอนค่ะด้วยตัว
เออ
body ของเขานะคะ
เออ
อ่ะ
อ่ะแล้วมาเรามา option ข้างนอกกันดีกว่า
จ้ะ
option ข้างนอกของคุณพี่นะคะนี่มีสเกิร์ตรอบคันค่ะแต่งมาสวยๆเลยมีไฟตัดหมอกค่ะแต่ว่าอันนี้กฎหมายเขาก็มีออกมานะคือไฟตัดหมอกไม่ได้เปิดเล่นนะคะไม่ได้เหมือนไฟสูงไฟเออก็คือว่าถ้าไม่ได้ฝนตกเนาะเขาก็ไม่ได้ให้เปิดเนี่ยก็ต้องระวังกันนิดนึงนะคะ
อ๋อ อ่าค่ะ
มีแม็กขอบสิบหกด้วยแล้วก็ยางคันนี้เป็นปี สองพัน สิบเก้า
อ่า
ที่สำคัญนะคะ คันนี้ภาพสวยมากๆ หน้าเดิมหลังเดิมเดิมทุกตรงเดิมทุกอย่างที่สำคัญอีกแล้ว ไมล์แท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ไมล์คันนี้วิ่งเพียง หนึ่งแสน กิโลนิดๆเท่านั้นเองนะคะ ยังไม่ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เลย
สำหรับนะคะภายนอกนะคะก็โดดเด่นมาเลยค่ะ
อ่า
ตัวนี้นะคะมีเซ็นเซอร์หลังให้สองจุด
เออติดเพิ่มเอาก็ได้ติดเพิ่มเอาก็ได้
มีหรือเปล่า <laughs> อ่าแล้วไฟนะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์
ไม่ได้มาจากตัวรถโถ เออ
ส่องสว่างนะคะ บอกเลยว่าขับขี่กลางคืนนี้
เออ
ไฟสวยไม่พอยังสว่างอีกนะคะอ่า
เออ เออ
ตัวที่เขาทำมาอีกก็คือล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กคันนี้นะคะ
เออ
ขอบสิบหก
อืม
ค่ะ
เออ เหมือนกันเลย
ยางปี ยี่สิบค่ะ
เหมือนกันแต่ไม่วิ่งเท่าไหร่คันเนี้ย
โอ้โห จะบอกว่าของน้ำนะคะ รถเข้าศูนย์เช็คระยะตลอด ไมล์วิ่งอยู่แสนเก้า
เออ
แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเฉลี่ยปี สองพันสิบสอง นะคะ ต่อปีก็อยู่แค่ประมาณวิ่งปีละ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองค่ะ
เออ
ไมล์แท้ไมล์เดิมเช็คศูนย์ทุกระยะ
ใช่ใช่ของน้ำถือว่าวิ่งน้อยนะ แต่ว่าพอดีของอุ๋ยวิ่งน้อยกว่า
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันวิ่งแค่หมื่นกิโลไง ต่อปีอ่ะ คิดดูหารต่อเดือน วิ่งพันกิโลเองนะคือวิ่งน้อย้มาก
โอ ก็ถือว่าน้อยเนาะ
เนาะ อ่ะ เราสองคนนะคะ ก็คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว สุดท้ายนี้เนาะ เราก็ให้คุณลูกค้านะคะ เป็นคนตัดสินใจเองนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใครที่อยากจะเข้ามาดูรถด้วยตาคุณเองนะ ว่ารถสวยจริงอย่างที่น้องน้ำพุ แล้วก็น้องอุ๋ยอะพูดเนี่ยจริงหรือเปล่าที่ present ไปจริงไหม
ใช่ค่ะ
ก็สามารถเข้ามาได้ที่เต็นท์ ONE ทู ออโต้ นะคะ ตั้งอยู่ตรงข้ามกับสมาคมชาวปักษ์ใต้ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ก็เปิดทุกวันทำการเลย เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาอ๋อ
ติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า นะคะ เดี๋ยวเรามาย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งเลยดีกว่าค่ะ สำหรับรถที่น้ำพุมารีวิวมาประชันกับพี่อุ๋ยเมื่อกี้นะคะ เป็นรถ Mazda สาม นะคะ หนึ่งจุดหก Spirit Sport นะคะ Hatchback ปี สองพันสิบสอง ค่ะ คันนี้ขายเพียงราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทค่ะ ผ่อนต่อเดือนนะคะ อยู่เพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ใครที่มองหารถ ห้า ประตูสีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ เข้ามาหาเราได้นะคะที่ วัน ทู Auto ค่ะ
ค่ะ สำหรับรถของอุ๋ยนะคะ ก็เป็น Honda City หนึ่งจุดห้า SV รุ่นท็อปปี สองพันสิบสอง นะคะ เป็นรูปแบบของซีดาน สี่ ประตูนะคะ ใครสนใจนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกับของน้ำพุเหมือนกันนะคะ เพราะเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ
เราสองคนนะคะ ฝากช่องทางการติดต่อไว้นะคะ สามารถติดต่อพวกเราได้ผ่านทางช่องทาง Facebook YouTube TikTok นะคะ หรือสามารถ search เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ทู ออโต้ ดอท คอม นะคะ และฝากเบอร์ติดต่อไว้นะคะ เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า ค่ะ วัน ทู Auto
ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมค่ะ
สวัสดีจ้า